Industry แล้วโปรเจกต์นี้รับรองว่าคนต้องแห่มากันแน่นะครับ แล้วตอนนี้
ศูนย์การค้ายูดีทาวน์นะครับ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติเทรลครับ ได้จัดกิจกรรม 3 on 3 Christmas Tree ประชาชนทั่วไปนะครับ ในวันที่ 18 ซูเปอร์บอร์ดนะครับ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับ ครับก่อนอื่นครับต้องสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาพูดคุยกับ ผู้บริหารของเราหลายๆท่านนะครับ ท่านแรกเนี่ยนะครับ จะเป็นท่าน
ก่อนอื่นนะครับในนาม สมาคมกีฬาจังหวัดอุดรธานีนะครับ และก็ชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้บริหารศูนย์การค้ายูดีทาวน์นะครับ แล้วก็ผู้บริหาร
กีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดอุดรธานีนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ต้องใช้ว่าให้ได้ให้เกียรติแล้วก็มองถึงศักยภาพของเมืองอุดรธานี และจัดการแข่งขัน บาสเกตบอลที่นะครับอุดรธานีคือ1ใน6เมืองแรกนะครับของประเทศไทย ที่เป็น sport city นะครับ และเราเป็น เมือง sport city ที่มีจุดเด่น
ท่านผอ.วีรชนประดับศรีครับ พูดในนามของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับผมครับกราบเรียนท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้บริหารของ
15 16ไปอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติเทรลในช่วง 2 ปีนี้ มีความคืบหน้าหรือมีความรู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวฝากคุณหมูช่วยแนะนำหน่อย ครับ มีเท้าความเรื่อง Sport City จริงๆต้อง ขอขอบคุณ รักษาการนะครับท่านรองสังเวียนบุญโตนะครับที่เป็นคนผลักดันโครงการนี้ตั้งแต่ต้นนะครับส่วนตัวเนี่ย ที่มาในวันนี้
ในระดับชาตินี่จัดมาบ่อยแล้วพี่อ๋อจัดมาบ่อยแล้วเดี๋ยวจะเอานานาชาติมาให้นะพี่นะ ครับผม เดี๋ยวจะเอานานาชาติมาให้นะครับผมเชื่อ
The program of Trail International Basketball Program. What is this program is all about?
สวัสดีครับ Good afternoon to everyone. Trail International School believes that it's time to develop sports program in Thailand, especially here, collaboration with Udon Thani,
ค่ะขออนุญาต
to develop the youth of Udon Thani in the grassroots levels, because we believe that there is
อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณ ท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี การกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็โรงเรียนนานาชาติเทรลก่อนนะครับที่ได้เลือกยูดีทาวน์เป็นสถานที่ในการจัดงานครั้งนี้ ก็ในฐานะสถานที่นะครับ
วิดีโอโอเค โอเค thank you โอเคครับเรียบร้อยครับ ครับเรียบร้อยครับ